หน้าเพจกันนะครับ เราก็ไฟล์ นะครับ แล้วเราก็สร้างหน้าเพจ PHP กด Enter นะครับ เราสร้างหน้าเพจ อันนี้มันเยอะไปเดี๋ยวปิด ไปบ้าง ก็ไปที่หน้า Index นะครับก๊อปมาเลย ใส่เพจ อันนี้ลบ นะครับ ให้เหลือ ตัวเดียว เหลือตัวเดียวเพื่อที่จะ เวลาเราใช้งานนะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ย เราจะได้ รู้ด้วยว่าเราโพสต์อะไรไปถึงไหนแล้วนะครับ หรือว่าเราคลิกไปที่ ตัวนี้นะครับ แบบหนึ่งไปที่หน้า Index นะครับ ตรงนี้ นะครับ พิมพ์ลิงก์ นะครับ ใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ใส่ตรงนี้แล้วเรามาใส่ตรงนี้เพิ่มอีก เซฟนะครับ มาดูกัน หน้าเพจตรงนี้เดี๋ยว มันก็จะมีอันเดียวแล้วนะครับ หน้าเพจตรงนี้จะมีอันเดียวก็คือถูกต้องแล้วนะครับ การเพิ่มหน้า เพจ นะครับ ตรงนี้จะมีลิงก์ไหม เดี๋ยวเราลบก่อน นะครับ เราลบ ไปที่หน้าเพจ นะครับ เราลบตรงนี้ ตรงนี้เป็นเทคที่เราจัดทำมานะครับ 300เดี๋ยวเราไปดูที่ หน้าเพจ refresh ข้อมูลก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นรายละเอียด เพิ่มขึ้นมา 300 แล้ว นะครับ กลับไปที่หน้าหลักนะครับ คลิกที่หน้าเพจตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้ มอตรงนี้เนี่ยเราจะให้ไปที่หน้าไหน หน้าหลัก หน้าหลักไหม ลิงก์ตรงนี้ให้กลับไปที่หน้า index แล้วกัน php index.php ดูด้วยนะครับ ลิงก์ถูกหรือเปล่า กด refresh มาที่หน้าแรก หน้า index นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างหน้าต่อไปกันนะครับ ก็จบนะครับ การสร้างหน้าเพจ ลิงก์เป็นหน้าหลักหน้าเพจนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูคลิปวิดีโอต่อไป